สวัสดีครับ ในคลิปนี้จะเป็นการติดตั้งและ config Nginx R T M P Server นะครับ ถ้าวิดีโอยาวเนี่ยจะเราจะแบ่งเป็น สอง ตอนนะครับ part หนึ่งกับ part สอง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจะอ้างอิงตามเอกสารที่ผมได้จัดทำไว้นะครับ ท่านดูตามเอกสารแล้วก็ทำไปได้เลยครับ ผมจะรีโมทเข้าไปก่อน นะครับ ใช้เป็น Text Mode รีโมทเข้าไปที่ Raspberry Pi นะครับ User Pi ครับเมื่อรีโมทเข้ามาแล้วเนี่ย ผมก็ list ดู ตอนนี้เนี่ย คือยังไม่มีอะไรของเกี่ยวกับ Nginx หรือ R T M P เลยนะครับ ลองดูซิว่าออกเน็ตได้ไหม ping google dot com โอเค ได้เรียบร้อยครับ คราวนี้ Git เรามีไหมนะครับ เดี๋ยวดูตามเอกสารนะครับ Git ผมมีเวอร์ชัน สองจุดสองจุดหนึ่ง ffmpeg ติดตั้งหรือยังนะครับ เดี๋ยวตัวนี้จะขีดเดียวนะครับ dash เดียว ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่า ffmpeg ของผมเนี่ย ปัจจุบันใช้ สี่จุดหนึ่งจุดหก นะครับ ก็คือพร้อมใช้งานนะครับ ต่อมาเราจะเคลียร์หน้าจอก่อนแล้วเราจะเริ่ม เรื่องของ R T M P Nginx นะครับ เราจะเริ่ม อัปเดตก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นการอัปเดตแพ็กเกจนะนี่ออกเดตได้ก็ ไปโหลดมานะครับ แล้วก็มาอัปเดตทั่วๆไปเหมือนอัปเดต โอ เอส ต่างๆ เหมือน Windows เหมือนอะไรนะฮะ ลักษณะเดียวกัน ครับ ใช้เวลาครู่หนึ่งนะฮะขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ อ่าเรียบร้อย ครับ ต่อมาเราก็เริ่มโคลนเลยครับ git clone นะครับ เราจะโคลนโมดูล ตัว R T M P ตัว Nginx R T M P โมดูล ครับ ครับดูตามเอกสารนะครับ เมื่อโคลนเสร็จแล้วเราจะลอง list ดูทีหนึ่ง นะครับ โฟลเดอร์นี้ เรา clone Git มาก็ถูก เข้ามาติดตั้งในใน home ของเราแล้วครับ ปัจจุบันนี้เราอยู่ที่ slash home slash pi อยู่นะครับโอเค ต่อมาเมื่อเรา โคลนเสร็จเราก็ติดตั้ง library ครับที่ต้องใช้ในโมดูลนี้ครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราไปดาวน์โหลด Nginx นะครับ Nginx เนี่ย ถ้าอยากจะรู้เวอร์ชันล่าสุดก็ลองเข้าไปดูที่นี่นะครับ ผมลองไปดูแล้วล่ะ มันเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล่าสุด ตัวนี้นะครับ เนี่ย เมื่อเราคลิกมาปุ๊บเนี่ย เนี่ย เราต้อง ถ้าเราจะดาวน์โหลดล่าสุดเราก็ใช้ตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมใช้ สิบแปด ก่อนดีกว่านะครับ เอากลับมาก่อน สิบแปด เนี่ย wget นะครับคำสั่งดาวน์โหลดมา ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย เราลอง list ดูนะครับ ก็คือจะได้ .tar zip มาไอ้ .gz มาครับ เสร็จแล้วเราก็ต้อง extract extract ไฟล์เนี่ยให้เป็นโฟลเดอร์นะครับ extract ก็คือใช้คำสั่ง tar นะครับ ตามนี้ copy ตอนนี้สังเกตว่าเราไม่ใช้ sudo เพราะว่า sudo หรือ sudo นะฮะ เพราะว่าเราอยู่ใน home ของเราครับ ลองเรียกดูเมื่อ tar เสร็จแล้วเกิดโฟลเดอร์ขึ้น จะได้โฟลเดอร์นี้ขึ้นมา Nginx นะครับ เสร็จแล้วเราให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์นี้ครับ cd cd ก็คือเป็น nginx หนึ่ง tab list ดู สังเกตว่ามีไฟล์ conf ใช้สำหรับ compile นะครับเนี่ยตัวนี้นะฮะเราก็เริ่มการ compile นะครับ copy ผมใช้วิธีนี้มันจะเร็วเร็วกว่าการพิมพ์นะครับอ่ะ compile ใช้เวลานิดนึงนะฮะมันจะเป็น library เนี่ยพัฒนามาจากภาษา C นะครับ ก็ต้อง compile ให้เรียบร้อยก่อนครับ compile ก็จะมี สาม ขั้นตอนด้วยกันนะครับ ก็คือมี config make แล้วก็ make install เสร็จแล้วต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองอ่านในเอกสาร หนึ่ง หรือ สี่ ก็ตามนะครับ มันขึ้นอยู่กับ เราจะใช้ ซี พี ยู เท่าไหร่ ความเร็วในการผมใช้ หนึ่ง ธรรมดาครับ สังเกตเป็น .c ใช้เวลานิดหนึ่งครับเตรียมคำสั่งไว้เลย คลิปมันจะยาวไปเราจะแบ่งออกเป็น part สองในเรื่องของการ config นะครับ ตอนนี้เราติดตั้งไปให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับ ตอนนี้คือ compile นะครับ ยังอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ make install นะครับ ในนี้เขาแนะนำว่าให้คุณให้คุณ leaving ออกจากตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราทำเสร็จเรียบร้อยครับ ผม leave ออกก็คือมาที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองลอง list ดูก่อน ls la นะฮะ มันจะมีโฟลเดอร์ conf นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องมา config ตัวนี้ในอีก part ต่อไปนะครับ ต่อออกมาก่อน cd ครับอ่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาต้องมาสร้างโฟลเดอร์เก็บ stream นะครับ เดี๋ยวใน part สอง ตอนนี้เนี่ยเราเช็คก่อนว่าตอนนี้ Nginx เราติดตั้งไว้ที่ไหนนะครับอ่าอยู่ในอยู่ใน slash usr local นะครับ slash engine list ดูนะเดี๋ยวเราจะต้องเข้ามา config ที่นี่นะครับใน part สอง โอเคครับ เดี๋ยวพบกันครับ ขอบคุณครับ